สวัสดีครับ มาพบกับช่างน้อยแล้วครับ มา test มันนี้อันนี้วันนี้มาส่งงานนะครับหกตัวครับ เป็นไม้ประดู่แดงทั้งหมดนะครับ งานศูนย์ห้ากระบอกครับเอ่อเล็งรางหนึ่งกระบอกครับ เป็นกระบอกแรกนะครับกำคอ อันนี้เป็นปีกห้าสิบกับห้าสิบห้านะครับ มีปีกห้าสิบห้าอยู่หนึ่งลำนะครับ เป็นลูกใหญ่ครับ อันนี้ช่วงชักเอ่อเจ็ดสิบห้าแล้วก็ช่วงชักเจ็ดสิบครับ ทั้งหมดเลยนะครับ มาส่งงานไกลล็อกบนครับ ศูนย์เงาเงาครับ มาดูใกล้ๆหน่อย ถ่ายศูนย์เงาเงาหน่อยใกล้ๆ นี่ครับ ศูนย์เงาเงาทุกตัวนะครับ ไล่ขึ้นมาครับ ไล่ขึ้นมา นี่ครับ ศูนย์เงาเงาครับ ลูกค้าคนไหนที่จะสั่งปืนนะครับ เบอร์โทรศัพท์เลยครับ อยู่ตามป้ายเลยครับ เห็นไหมครับ เบอร์โทรศัพท์กับป้ายเลยครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ สอง แปด เก้า ห้า สี่ นะครับ ช่างน็อตครับ ค่ายเล็กเด็กทำครับ ค่ายช่างน็อตวัดเกาะนะครับฝากกดติดตาม YouTube เอ่อ TikTok นะครับ เรามีไลฟ์สดใน TikTok ด้วย แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับ YouTube เข้าไปกดติดตามกันด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มาส่งงานให้ดูนะครับ วันนี้หกกระบอกนะครับ เป็นไม้ประดู่แดงทั้งหมดนะครับ จากค่ายช่างน็อตนะครับ อันนี้คิวของเดือนเมษายนนะครับ เดือนเมษาเสร็จหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเริ่มเดือนต่อไปแล้วนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจสั่งเข้ามาจะไวขึ้นอีกหน่อยครับ ไวขึ้นอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับ อย่างคิวนัดไว้สิงหาก็จะได้ประมาณกรกฎานะครับ พี่เดือนย่นลงมาครับได้ได้ไวหน่อยครับช่วงนี้ นี่ครับเป็นยางดำทั้งหมดนะครับ ยางถึงปีกทั้งหมดครับเป็นงานศูนย์กายล็อกบนนะครับ ร่องลีดผ่าด้วยร่องลีดนะครับ มีร่องลีดซ่อนลีดครบครับ วันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ มารีวิวการส่งงานอีกหกตัวนี้นะครับ จากค่ายช่างนวัดเกาะนะครับ ไปแล้วครับ วันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ